สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำผมให้ลูกค้า
สวัสดีครับ
นะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโปเต้ครับ
โปเต้โปเต้ครับโปเต้มาจากไหนเอ่ย
มาจากอายุอยุธยาครับพี่
อ่ะโอเค
อยุธยาครับ
อยุธยาใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมแม่งโคตรประทับใจน้องแม่งโคตรได้ใจเลยวันนี้นะครับผม นะครับช่างโดมนะครับวันนี้ก็ลูกค้าเยอะแล้วก็ไม่ได้ตัดผมให้กับใครด้วยนะวันนี้ก็น้องโปเต้นี่ก็คือ เขาส่ง message มาทางเพจพี่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ทางเพจ
เออส่งมาทางเพจพี่แล้วทีเนี้ยผมอ่ะก็ไม่ได้เอะใจไงเพราะว่าผมคิดว่าน้องเขาจะมาตัดผมแต่ก็ถามก็เขียนว่ามีคิวว่างไหมอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรคิดว่าลูกค้าแถวนี้มาแบบอยากมาตัดผมใช่ไหมครับ เข้าไปก่อน แล้วก็ทีนี้ ผมก็ตกใจว่าน้องก็บอกว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ไม่ตอบแชทเข้าไปอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่าผิดนะครับ อันนี้คือโคตรเซอร์ไพรส์แบบโคตรได้ใจน้องเลยอ่ะถามว่าข้าวน้องมาจากไหนเอ่ย
มาจากอายุอยุธยาพี่
อยุธยาอยู่ที่ไหนของอยุธยา
อยู่อำเภออุทัยพี่
อุทัย
อุทัยอุทัย
เอออยู่อำเภออุทัยนะครับทุกคนแล้วทีนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์แค่มาจากอยุธยานะ แล้วผมยังเซอร์ไพรส์ที่ว่าเขาขับรถมอเตอร์ไซค์มา
ครับพี่
ขับรถมอเตอร์ไซค์มา
ใช่ครับพี่
กี่กิโล
สองร้อยหกสิบเจ็ดกิโลพี่
สองร้อยหกสิบเจ็ดกิโล
ใช่ครับพี่
โอ้โหสองร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเพื่อมาทำผม
ใช่ครับพี่
dread อย่างเดียวนะเพื่อมาทำผม dread อย่างเดียว อ่าที่ทำไปก็ประมาณตอนช่วงห้าโมงเอ้ยหกโมง
หกโมงพี่
เพราะว่าวันนี้ช่างโดมนะครับเอ้ยวันนี้ช่างโดมติดลูกค้าด้วยเพราะว่ามีลูกค้าถักเปียลูกค้าต่างชาติมาถักเปียผมก็เลยบอกให้น้องเขามาประมาณมาถึงนี้เนื้อกี่โมง
ประมาณบ่ายกว่าๆพี่บ่าย
บ่ายกว่าๆนะบ่ายกว่าๆผมก็เลยบอกว่าน้องพี่ขอถักเปียให้เสร็จก่อน
ใช่ครับพี่
อ่า ทีนี้ให้น้องรอที่ร้าน แม่งโคตรได้ใจเลยนะครับวันนี้ผมก็คิดราคาพิเศษไปแล้วก็ผมก็ลดราคาให้เขาก็คือให้ค่าน้ำมันเขากลับไปคืนนะครับครับผมครับก็ให้ค่าน้ำมันกลับไปคืนนะครับก็ รู้สึกเป็นไง
รู้สึกดีพี่โหหล่อเลยพี่เท่
<laughs> รู้สึกดีเจ็บไหม
ตึงๆนิดเดียวพี่
ติดตึงนิดนึงติดตึงนิดนึงที่โพสด้านหลังอะไรเงี้ยนะ
ครับพี่ ครับพี่
ก็ตึงๆนิดนึงก็ถือว่าโอเคลูกค้าชอบผมก็โอเคละ
ชอบครับพี่
อ่ะชอบใช่ไหม
ครับ
ชอบชอบคือมาไกลผมก็คิดเฮ้ยผมก็ปฏิเสธลูกค้าวันนี้ด้วยนะปฏิเสธลูกค้าที่ทำผม dreadlock ด้วยนะวันนี้ผมปฏิเสธไปด้วยนะ เออผมก็บอกว่าเดี๋ยววามาว่าวันพรุ่งนี้อย่างนี้ไง แล้วหลบหลบหลบแล้วหลบก่อนเออหลบไว้ หลบไว้ อ่ะก็ ยังไงใครที่ดูคลิปนี้ก็ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเพราะว่าน้องก็จะกลับ จากนี่จากหัวหิน
ใช่ครับ
จากหัวหินไปนู่นเลยอยุธยา
ใช่ครับพี่
นะก็ขับรถระวังระวังหน่อย
ครับ
นะเพราะว่ารถตั้งแต่นี่แหละประจวบไปก็รถสิบล้ออะไรมันเยอะก็ขับรถระวังระวังด้วยแล้วกันเนาะ
ครับพี่
วันนี้ happy
ครับพี่ครับพี่
ราคาก็โอเคนะสมเหตุสมผลไม่ได้แพงมากนะ
โอเคพี่ จริงพี่
อ่าใช่ ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็วัตวัตถุดิบก็เหมือนกันทั่วๆไปนะครับ แล้วก็สั่งมาจาก อ่าแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งแล้วกันเนาะเราสั่งมาเหมือนกันนะครับ ก็โอเค ถือว่า
เดี๋ยว
ได้ใจผมด้วยนะ ได้ใจผมด้วยนะครับ ท่านใดที่อยากจะมาทำผม dreadlock นะครับ ก็ห้วยหินเข้ามาได้เลยนะครับ จะเอาแบบคนหัวล้านหรือหัวไม่ล้านก็ก็ทำได้นะครับทำได้ที่ทำได้นะครับ ผมจะไม่หลอกลูกค้าว่าเฮ้ยพอเอามาปกแล้วเวลาขับรถขับลามันอาจจะเสย นอกจากเราจะเซ็ตปึ๊บใส่หมวกใส่อะไรไป ค่อย ๆ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ แค่ช่วยได้ ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ถาวรนะ แค่ช่วยได้นะครับ โอเคขอบใจน้องมาก
เดี๋ยวพี่ ขอบใจพี่ด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณมากพี่ก็เหนื่อย
ครับ
วันนี้ผมก็เหนื่อยเหมือนกัน
จริง
โอเค ขอบคุณน้องมากนะ
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ครับผมครับ
ครับ
ก็อย่าลืมกด ในในกดหัวใจให้ผมด้วยนะ ถ้าแนะนำเพื่อนพวกมาด้วยก็ได้
ครับพี่
นะครับผมแนะนำพวกมาด้วยก็ได้นะฮะ ก็ละแวกที่ไหนก็ได้ ถ้ามาก็อยากมาทำผมกับผมนะ ก็เชิญเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องมากๆครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม